วันนี้จะเอิดคลิปนะฮะ เหรียญทอง กิจกรรมเอ่อเหรียญทองสุ่มกาชาปองเนี่ยนะฮะ ที่เขากำลังมีกันอยู่เนี่ยผมจะลองซื้อดูนะฮะ แล้วจะลองสุ่มเอิดดู ว่ามันจะได้อะไรบ้าง แต่ตอนนี้เดี๋ยวไปซื้อนี่ก่อน เอออะไรนะอ่า Dragon Slayer นะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวสุ่มเพลินนะฮะ ซื้อก่อนซื้อก่อน โอเค ได้มาละ เอาฮีโร่เต็มอ่ะ กำต้องไปซื้ออีกนะดิ โอ้ยเปลืองเงินตังเลย ซื้อตรงไหนวะเนี่ย กำละกำละ คงไม่ใช่ เพิ่มช่องฮีโร่ โอ้ ตรงไหนวะ list เพื่อน ฮีโร่สล็อตร้อยหนึ่งเลยเหรอ แหม หกพอเหอะคงไม่ได้ซื้ออะไรเยอะแยะเนาะ กำจริงๆนะฮะ ไม่ได้อยากซื้อเลย <coughs> รับไปแล้วนะฮะ นี่เดี๋ยวค่อยรับมะ ดูซิฮีโร่มันเข้าหรือยังต้องดูก่อนนะฮะ เพื่อความชัวร์ ไหนวะ โอเค ได้แล้วเรียบร้อย ทีนี้ก็จะไปซื้อไอ้นี่แล้วนะฮะ เหรียญทอง สุ่มนะฮะ พอแล้วมั้ง พอแล้วนะฮะ แล้วก็จะไปสุยละ แวบ อ้าว ทำไมศูนย์แล้ววะเฮ้ย ทำไมมันศูนย์ละเว้ย ลอง refresh ดูนะฮะ โอเค สามสิบเหรียญ โอ้โห กดแม่นเว้ย ลุย ป้าบเขาให้ วืด เออ เฮ้ย เมื่อกี้มันขึ้นมายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ โห ไข่เร็วไหมอ่ะ เร็วมากเลยนะฮะ เน่านะฮะ ไม่เอาไข่แล้วนะเว้ย เอาตังค์ห้าหมื่น โอเค อันนี้ก็ได้ บวกของกันได้ยี่สิบห้ากันเลยทีนี้ โอ้ย เลวร้ายมาก ให้ cover ถูกมันมา อ้าว พอแล้ว เฮ้ย ถ้าไม่ได้เงินห้าหมื่นนี่มันไม่ไม่ใช่แล้วนะ อ้าว เจ๊งนะฮะ cover หยุดได้แล้วนะ cover น่ะ เฮ้ย หยุดได้แล้ว shit โอ้ โอ้ my god เอาแล้ว เอาแล้วนะฮะ โอ้ย กำเวง เอาเงินเว้ย เอา fuck holy fuck เจ๊งหมดนะฮะ เจ๊งหมดนะฮะ เทพทูดูเป็นตัวอย่างนะฮะ ถ้าคุณเทพกับผมคุณก็ลองได้ เออ ไอสัตว์ cover เต็มบ้านแล้วเนี่ย เอาเงินมา นี่ยังไม่ได้เงินห้าหมื่นสักอันเลยนะเนี่ย โคตรเลวร้ายเลย นะฮะ นะฮะ เฮ้ย เงินห้าหมื่นไม่ได้สักอันเลยเหรอวะ ดีๆดิ เออ เอาเข้าไปไอ้สัตว์ นะครับ เฮีย กล่องแรกกูมาเลยอันนึงอ่ะ เฮีย โอ้ย ห้าหมื่นไม่ได้สักอันเป็นไปได้ไงวะ วันนั้นสุ่มสิบลูกห้าหมื่นเพียบเลยอ่ะ No เออ ไม่เอาเงินแล้วก็ได้ เอากล่องมาเลยนะ เฮีย Holy fuck motherfucker เฉยๆละ ขำๆละ โอ้ย มันมันเพลียไหม ถามหน่อยอย่างนี้มันเพลียไหม เอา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  โอ้เหลือหกอัน เออตีบวกเอาให้ได้ยี่สิบห้าไปเลยนะลูกนะ เสร็จ อีกห้าอันนะฮะ พันหนึ่งเลยเนี่ยสามสิบเหรียญเนี่ยไอสัตว์ ความกาชาปองแห่งชาตินะฮะ ไข่จะเยอะไปไหน แล้วกล่องแล้วลูกกล่องแล้ว โอ้ย เหลืออีกสองอัน ไอ้เหี้ย No! อันสุดท้ายลูกดีๆนะ จับมา เอ้ย Fuck you เซ็งว่ะปิดแม่ง